มีไมตรี Channel Wheelchair Friendly Channel มาแล้วนะคะทุกคน วันนี้จะมานำเสนอ One Day Vlog with มีไมตรี อีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่แตกต่างจากครั้งที่แล้ว เพราะว่าวันนี้เราจะใช้ชีวิตกันในบ้านบ้างนะคะ หลังจากที่ดูแลตัวเองนะคะ คืออาบน้ำอาบท่า ล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัวเสร็จก็คุณพี่คนขับสุดหล่อของเราก็ขับวีลแชร์มาส่งที่ที่นั่งประจำก็คือจุดนี้ค่ะ ตรงนี้เราเลือกที่จะเป็นได้ทั้งที่นั่งแล้วก็ที่นอนนะคะ ในฐานะที่เป็นคนพิเศษ เดินไม่ได้ ลุกไม่ได้ ขยับตัวเองก็ไม่ได้ รายละเอียดต่างๆ ก็เลยจะมีแทรกอยู่ในทุกๆอนูของการใช้ชีวิตของเราค่ะ แต่ถามว่ามันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ต้นไหม ก็ไม่นะคะ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้น เราก็คิดหาวิธีแก้ แล้วก็ปรับตัว ทีละอย่างทีละอย่าง จนถึงวันหนึ่ง มันก็ลงตัวไปเองล่ะค่ะ แต่บางครั้งมันก็อาจจะยังไม่ลงตัว หรือปัญหาอาจจะยังมาไม่ถึง เราก็ตั้งรับมันไหวนะคะ พอทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อย คุณพี่คนขับสุดหล่อก็ขอให้สั่งกาแฟให้หน่อยนะคะ หน้าที่หลักเลยล่ะค่ะ อันไหนที่เราทำได้ เราก็ยินดีที่จะทำให้แน่นอนค่ะ ระหว่างรอที่ Grab จะมาส่งกาแฟนะคะ จัดการตัดคลิปตัดต่ออะไรไปเรื่อยเปื่อยของเราก่อนนะคะ แล้วกาแฟก็มาส่งแล้วค่ะ พอรับกาแฟแล้วก็ทำงานของเราต่อไปนะคะ ก็มาถึงในขั้นตอนของลงเสียงภาคคลิปค่ะ
มีไมตรี Channel มาแล้วค่ะ
นั่นไงคะ เสียงคุ้นๆไหม วิธีการพากย์เสียงของมีไมตรีก็ประมาณนี้นะคะ ระหว่างนั้นก็มีแขกรับเชิญมาอยู่เป็นเพื่อนค่ะ แต่เอิมนะ พักสายตาสักครู่ เราก็มาชมอะไรที่เป็นสีเขียวกันนะคะ เนื่องจากว่าอยู่ในบ้าน การมีสวนขวดเล็กๆแบบนี้ ก็ถือเป็นความเพลิดเพลินอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็จัดมันไปมานี่แหละ มีตุ๊กตาอยู่ไม่กี่ตัว แต่อย่างน้อยสายตาเราก็ได้พักกับสีเขียวบ้างนะคะ จากนั้นก็เข้าไปชมก่อนนะคะว่าในโลกของโซเชียลทั้งหลายเป็นอย่างไรบ้าง อัปเดตกันนิดนึง ทั้ง Facebook ทั้ง ไลน์ ต่างๆนะคะ จากนั้นก็ตัดต่อคลิปอีกค่ะ วันนี้น่าจะเป็นวันของการตัดต่อคลิปนะคะเนี่ย ก็แอบเข้าไปช้อปปิ้งนิดหน่อย พอเป็นกระแสนะคะ เวลาก็ผ่านไปโอ้ยเริ่มร้อนแล้ว เปิดแอร์ค่ะ ด้วยความที่มีไมตรีกับโรคที่เป็นคือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงชนิด แอล จี เอ็ม ดี นะคะ หนึ่งในอาการนั้นก็คือจะเป็นคนขี้หนาวค่ะ เลยไม่ได้เปิดแอร์ตลอดเวลานะคะ เปิดเฉพาะตอนที่เราจำเป็นค่ะ มีใครเห็นไหมคะว่าแอบเข้าไปช้อปปิ้งอีกแล้ว และพี่คนขับสุดหล่อผู้ซึ่งวันนี้เนี่ย work from home นะคะ ก็มาทักทายเจ้าเหมียวน้อยแล้วก็มารดน้ำต้นไม้ให้เรานิดหน่อย เหมียวงงใหญ่เลยค่ะ ปลุกหนูขึ้นมาทำไมเนี่ย อ๋อ อย่าลืมดื่มน้ำบ่อยๆนะคะ ได้เวลาสั่งอาหารแล้วนะ เจ้าเหมียวก็นอนโชว์อีกแล้ว แล้วอาหารก็มาส่งค่ะ เมื่ออาหารมาส่งหน้าที่ของมีไมตรี แม่บ้านถุงพลาสติกเนี่ย ก็คือการเทอาหารลงชามนะคะ แม้จะมีอุปสรรคไปบ้าง เนื่องจากกล้ามเนื้อแขนเราไม่แข็งแรง แต่เราก็จะพยายามนะจ๊ะ อาจจะไม่ได้ดูดีที่สุด แต่เราก็จะทำให้ดีที่สุดนะ ต่อสู้กับทุกอย่างค่ะ ต่อสู้กับชามและต่อสู้กับยางรัดด้วย อันนี้ของคุณพี่คนขับสุดหล่อนะคะ เมื่อจัดให้เขาเสร็จแล้วก็มารับข้าวได้แล้วค่ะ คุณพี่ก็มารับข้าวของตัวเองไป เราก็ทานอะไรกันง่ายๆแบบนี้ล่ะค่ะ อ้าว เซเว่นมา อ๋อ อันนี้เป็นข้าวของมีไมตรีนะคะ มีไมตรีก็อยากทานอะไรแซ่บๆค่ะวันนี้ก็เลยจะทานแกงใต้นะคะ โอ้ยกลืนน้ำลาย มันแซ่บ แล้วก็นั่งทานข้าวไปเงียบๆคนเดียวค่ะ บ่ายโมงแล้ว คนสวยซอยหนึ่งมาแล้วค่ะ คนสวยซอยหนึ่งเป็นพี่สาวที่มาดูแลมีไมตรีอีกท่านหนึ่งนะคะ เป็นคนที่เรียกว่ารู้ใจสุดๆไปเลยค่ะ และนี่ก็คือผลงานของคนสวยซอยหนึ่งนะคะ มีไมตรีก็มีหน้าที่ตัดคลิปให้คุณพี่เขา เพื่อจะเอาไปลง TikTok เจ้าของผลงานก็ชื่นชมผลงานก่อนแป๊บนึง แล้วจากนั้นก็มาทำงานของเราต่อนะคะ เป็นงานรับออเดอร์ขนมปังจ้า มีไมตรีมีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งคือ เป็นแม่ค้าขายขนมปังนะคะ ซึ่งขนมปังนี้เราทำเองนะ แล้วคนสวยซอยหนึ่งก็สับมะม่วงมาจ้า ได้แก้วขมิ้นมา ก็จัดการปรุงรสด้วยของเดิมๆ ก็คือน้ำปลาน้ำตาลอีริตและกะปิค่ะ อ๋อ วันนี้เป็นวันนวดประจำสัปดาห์ค่ะ คุณพี่หมอนวดคนสวยมาถึงแล้ว ก็จัดเตรียมสถานที่นะคะ การนวดของเราทุกสัปดาห์จะเป็นนวดเท้านะคะ เพราะว่าด้วยความที่เราไม่ได้เดินเลยนะคะ ก็อยากจะให้เลือดลมไหลเวียนดี หลังจากนวดก็แช่เท้าด้วยน้ำอุ่นนิดนึงเนาะ แล้วก็ได้เวลาอาหารเย็นค่ะ เป็นอาหารมื้อที่สองของวัน ปกติแล้วจะทานสองมื้อต่อวันเนี่ย เป็นประจำเลยนะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ เหลือมาจากมื้อกลางวันอีกครึ่งกล่อง ก็มาทานในมื้อเย็นค่ะ โอ้ย กับข้าววันนี้อร่อยมากเลยนะ มีทั้งไก่ใต้น้ำแล้วก็แกงผักหวาน แกงผักหวานแกงเองด้วยจ้า แล้วจากนั้นนะคะ แก๊งเพื่อนสาวก็คอลมาค่ะ มีเรื่องต้องอัปเดตอะเนาะ ก็อัปเดตกันไปพักหนึ่งค่ะ แล้วคุณพี่คนขับสุดหล่อก็ออกมาทานอาหารของตัวเองจ้า ปิดบ้านแล้วนะ ได้เวลาทำธุระส่วนตัวนะคะ เพื่อเตรียมเข้านอนค่ะ นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งของมีไมตรีนะคะ เป็นวันเรียบง่ายสบายๆ จริงๆแล้วแต่ละวันก็ไม่ได้เป็นรูทีนแบบนี้หรอกค่ะ แต่อันนี้เอามาเป็นตัวอย่างให้ชมนะคะ แล้ววันไหนถ้ามีโอกาสได้อัดคลิปไว้ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะ แต่สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ